หน่อยพี่
มาได้บอลครับให้ที่เบอร์32
หน่อยเว้ย ไม่สู้ตอนนี้จะสู้ตอนไหน
โอ้โหพี่ต้ากับตัดบอลได้ครับแล้วจำชูลูกนี้ ไม่ลงพี่ต้น rebound ได้ โยน fast break พี่ต้าลูกนี้2คะแนนเรียบร้อยครับ อีกครั้ง3คะแนน ไม่ลงครับตะวัน rebound ได้ ให้พี่ต้าอีกแล้วให้พี่ต้าขึ้นโอ้โห2คะแนนแล้ว สุดยอดจริงให้พี่ต้า ตะวันอีกครั้งพี่ลี่ข้ามไปลูกนี้ สอดพี่ต้นโอ้โห สวยมากครับ ยัง rebound ได้โดยพี่ลี่ โดน steal ไปครับ จำ2คะแนนฟาวนับครับลูกนี้โอ้โห ตะวัน พี่ลี่ตั้ง3คะแนนลูกนี้ โอ้ลูกนี้เป็น air ball ไปครับ นี่ลงพี่ต้า rebound ตอนนี้บอลอยู่ที่พี่ลี่ พี่ลี่ให้ที่พี่ต้นพี่ต้นให้ตะวัน2คะแนน เรียบร้อยครับ บอกมาหน่อยวายเชือกรองเท้ามันหลุด
เดี๋ยว
พี่อาร์ม2คะแนน
ตะวันเชือก
โอ้ลูกนี้ tip in ลงไปสวยงามมากครับ ลูกนี้จ่ายเสียไปเองครับ พรีเมียมสเกล
นี่ก็ฝีมือดีนะครับ คนนี้สมัยหนุ่มๆนี่โอ้
88 ให้ ที่หมายเลข 14ให้ที่ 88 ตั้งจด 3 คะแนน
ใช้ได้เลยแล้วสามแต้มเจาะ
อันนี้ไม่
โอ้โห3ลงไปครับตอนนี้
พูดนะครับคนนี้ปล่อยก็ไม่ได้ ส่งสวยครับส่งสวยเอ้าไม่ใช่ส่งคนละทีเอ้าหลุดมือ
ได้อยู่พี่ลี่ขึ้น2คะแนนลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหความเร็วล้วนๆ
หมายเลข14ยัดเข้าใน
เจ steal ได้บอลที่ตะวัน
ส่งได้บอลมาดูให้กับต้น
ให้พี่ลี่
ให้กับพี่ 1-2ประมาณคะแนนประมาณ10 วินาทีนะครับใน
พี่ลี่2คะแนน สบายสบายครับสุดยอดมาก
quarter นี้
พี่ต้นสุด2คะแนนลูกนี้เรียบร้อยครับพี่ต้น
ลงครับ จากต้น อุ้ยไม่ได้ได้อีกที หลุดดึงมา โอ้ยหลุดมาแล้วครับมีตาแล้วระวังนะระวังนะ
พี่ตา2คะแนน
มีแอบถือหู
คอร์สมาให้โอ้โหสอดกันดีมากโดนเจทิปอีกแล้ว
วันนี้ขอพักที่หนึ่ง ทิปสวยมากครับเจ
โอ้โห
ต้นเลยนะ
พี่ต้น
1-2 ลุกมือ
หลุดมือไม่เป็นไรพี่ลี่ได้อยู่ ให้ที่ตะวัน
ติว1-2ครับ
ให้พี่ต้นอีกรอบ
ต้น 1-2
แบ็คลูกนี้สวยงามครับ
ถ้าไม่ลงนะโดนตบแน่ฮะ
น้ำชื่ออะไรนะเกียวบิลลี่
จิโนบิลี
นาทีแล้วไม่โดนหรอกนะ
พี่ตั้ม
โชว์เช็คออกมาแล้วแพ้วันนี้เลยตั้งใจฮะ
ที่เส้น 3ยิง3คะแนนอีกแล้วลงไปอีกแล้วครับโอ้โห ตัวนี้ปล่อยเขาไม่ได้จริงๆครับ
ก็บอกแล้ว เร็วมากครับมีความเร็วคล่องตัวโอ้ยตรงไหมไม่ลง อ้าวไปแล้วครับรักไก่ดีมากคนนี้2 คะแนน วันนี้
หมายเลข 44ครับ
ทอดแจ้งด้วยกันหน่อยครับนานๆทีเมียไปเมืองนอกนะว่าง ขอเราจะเป็นการ14โดนสติลวิ่ง
โอ้โห ลงไปครับแหมสุดยอด
ปั้นหน่อยครับ
3-1 ครับตอนนี้พี่ลี่ที่บอล
ปั้นหน่อย 3 คะแนน
ให้พี่แอม
2 คะแนนนี่ต้อง2ประจำครับแล้วก็ทีไม่อีกโอ้ยหมดเวลา
ชู 2คะแนน ไม่ลง หมดเวลา
ควอเตอร์ที่ 2คะแนนก็ยังไม่หนีไปไหนครับ25-15
เคาน์เตอร์ที่2ฮะ
คะแนน
แต้มอยู่ที่
10 คะแนนเท่านั้น
25-15 คะแนน
สปริงเขาเลย ยังไม่มีโอกาสนะหมายเลข0 2 คะแนน เอาละครับขยับมาหน่อยครับลุ้นว่าเขาจะยิงไหมเอาอุ้ยเกือบแล้วเกือบ มาเร็วครับลี่ ตั้งสามเลยโอ้ยหลอกยิงครับแล้วแอสซิสไป
ครับพี่แก้วเตรียมตัวลงสนาม มาแล้วครับ
ต้องขอบคุณทีมงานจากบางบุรีด้วยครับที่
พี่แก้ว เอ๊ะ
บาสเกตบอลลีกของเรา มาร่วมสนุกกันทั้งจังหวัดทั้งอำเภอนะบอยใหญ่ครับผมบอกเลยมาทั้งหมู่บ้านเลยฮะเวลาส่งเข้ามา
ดู
แข่งนี่โอ้โหเชียร์กันกีฬาสีโอ้ทำไมวิ่ง99เกินเยอะๆไม่ walking ไง ยิง ส่งนะครับส่งไหมบอกแล้วส่งครับหมายเลข 0 มาแล้
โอ้โหลูกนี้ส้มหล่นจริงฮะ
ว ผู้เก็บสาวเบียร์ ไม่ได้โอ้ rebound ตามยังไงอัดโอ้ยโดนแต่อ้าวมาถึงแล้ว
ส้มหล่นอีกแล้วครับโอ้โห
บอลตกนี่
เควิน ดูแรนท์
โอ้โหโดยเจดฮะ
คอไหมคอไหม
ยิงไปไม่ลงครับ พรีเมียมได้เลยครับขึ้นไปครับ 2 คะแนน
มาฮะพี่ตา อาร์มเส้น3
ไฮยีน่าก็พยายามที่จะ
หมายเลข 0 ข้าม2 คะแนนลงไปฮะ
หาโอกาสทำคะแนน ครับลงแล้วครับขึ้นชุด2คะแนน โอ้ 3คะแนนครับ
3 คะแนน
ไฮยีน่าครับ ทีเล่นคนเดียวก็
3คะแนนพี่ต้า
ขึ้นคนเดียวไปครับ2คะแนนครับ
ลงเหมือนกันฮะ
วันนี้ฝนฟ้าก็น่าจะสอบผ่านครับกีฬาบาส
โดนโอ้โหพี่แอมทิปฮะตรงนี้
ไม่น่าจะมีอุปสรรคครับ มีครับเรียบร้อยแล้วครับ
steal ได้อีกพี่แอม ให้ที่พี่ตาขาวบัวขาว
ทีนี้ก็
ตะวันได้บอลให้พี่ตา
พรีเมียมก็
ให้ที่พี่ดุ๊ก
สบายครับ
พี่ดุ๊กขึ้นไม่ได้ฟาวเจดได้อยู่เจดอ๋อพี่แอมตะวันโอ้โหยอดไป
เลยครับลงไปครับ2คะแนนที่6นาที ไฮยีน่าครับ ได้มาแล้วครับโอกาส
2คะแนน
เลอัพลงไป
ชิว
พรีเมียมยิง3 คะแนนครับไม่ลง
พี่ฮาน3 คะแนน ยังไม่ลงครับ พยายามปัดได้
ก็ยังได้อยู่ครับ ลองชูดูครับไม่ลงครับก็ยังได้อยู่ครับ หาวิ่งยิงครับ ยังไม่ลงครับ
โอ้โห โอ้โห แกมองหากล้องก่อนเลย มองหากล้อง
ไฮยีน่าครับลองยิงไกลครับโอ้โห
3 คะแนน โอ้โห ตรงเป็นท่อเลยฮะเรื่องนี้
3คะแนนครับหมายเลข 14ครับยิงไกลครับ พรีเมียมสเกลครับ โอ้โห
โอ้โห step back
2คะแนน มีโอกาสมาจาก layup นะครับ จะยิงลูกโทษ เหลือเวลาอีก4 นาที
ลงไปฮะสวยมาก
ลงครับ2คะแนน มีโอกาสจะยิงครับ ลงไม่ลงค่อยว่ากัน9แต้มครับ layup ลงไปครับ
สวยฮะตรงนี้
ไฮยีน่าขอเวลานอก
ไฮน่าขอเวลานอก
พรีเมียมสเกลได้มาอีก2คะแนน
47-31 คะแนน
ว่าแต่ผม ก็มาดูนี่ไง
layup ลงไปครับนี่แหละครับความหวัง ขอบอลครับหมายเลข77กลับไปที่
เย็ดเคคอนหาย
ติดป้องกัน ลองทดสอบระยะไกลครับ ไม่ได้ก็ เป็นโอกาสของไฮยีน่าครับ
ไฮน่าได้บอล ถึงห่วงแล้ว
หมายเลข 10 layup ลงไป 2 คะแนน
มา1 2 สบายสบายมากฮะ ตรงนี้แต้มก็47-37 ครับ10 คะแนนแต้มห่าง แก้ว เส้น3ยิงลูกนี้ โอ้โห โอ้โห
ที่ ล้ำค่าครับว่างท้าย
พี่แก้วฮะ ยิงให้เด็กมันดู แก้ว เส้น3ยิงลูกนี้
ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ จบการแข่งขันควอเตอร์ที่ 4
หมดเวลาการแข่งขันฮะ พรีเมียมสเกลชนะไป
ผลการแข่งขันพรีเมียมสเกล
50-39 คะแนนครับชนะอีกครั้งหนึ่งของพรีเมียม
ชนะไปด้วยคะแนน 50-39
พบกันใหม่บ๊ายบาย